สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ช่องอิสระ มีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ ขอนแก่นนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดนะครับ ก็ไม่รู้จะซาเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ จะมาปล่อยปลานะครับ ซื้อปลา500นะครับ ได้16ถุงนะครับ ทั้งหมด16ถุงนะครับ ปลาที่จะปล่อย ถุงละ50 บาทนะครับ อันนี้เขาแถมให้นะครับ เพราะว่าซื้อ500 บาทนะครับ บ้านเราเขาใจดีนะครับ มีปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ คนบ้านเราชอบกินปลาตะเพียนนะครับ เพราะว่าก้อยได้นะครับ ก้อยแซ่บนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำมันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางน้ำมันล้นมันก็จะไหลเข้าทุ่งนานะครับ ผมจะปล่อยก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าแดดมาแล้ว เดี๋ยวลูกปลาจะโดนแดดตายนะครับ เราทำที่กั้นทีหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีกั้นไว้แล้วนะครับ ทำที่กั้นปลาเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำมันจะล้นสระตลอด ปลาที่เราปล่อยมันก็จะออกนะครับ เราก็เลยทำที่กั้นนะครับ มันล้นลงไปก็ลงนาของเรานะครับ ตอนนี้ข้าวก็กำลังเขียวนะครับ ทำที่กั้นเสร็จเรียบร้อยพาเดินชม บนขอบสระนะครับ ที่นี่เป็น นาของผมเองนะครับ ปลูกกล้วยไว้ กล้วยมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมทำไว้ก่อน นะครับทำไว้นานแล้วนะครับ พอดีโควิดมาก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็ ผลมันที่ได้ก็งอกงามนะครับ ถือว่าเป็นกำไรของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ชมเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ